โอเคครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ แอดมินก็จะมาสอนลง Final Option File หรืออัปเดตสุดท้ายของ Professional Patch นะครับ ตัวนี้จะมีให้ดาวน์โหลดทั้งหมด 4 part นะครับ หรือแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป โอเค เมื่อเราคลิกที่ลิงก์ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ตัวนี้มีอัปเดตอะไรบ้าง ก็ มีเพิ่ม mod tifo นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกครบทุกทีมนะครับ อัปเดตรองเท้าสตั๊ดใหม่ เป็นของค่ายที่เชล่านะครับ แล้วก็แอดมินก็ เพิ่มเติมไปนิดหน่อยนะครับ อัปเดต scoreboard พรีเมียร์ลีกอัปเดตรอยสักแก้ไขใบหน้าบางส่วน เพิ่มชุดที่ 3 ชุดที่ 4 แล้วก็กราฟิกเมนู 2021 แก้ไขสนาม บางสนามที่เข้าเล่นไม่ได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดก็จะมีทั้งหมด 4 part นะครับ เป็นแบบ Mega ก็ โหลด สมมุติถ้ามันมีปัญหา โควต้าเต็มนะครับ วิธีการแก้ก็คือ ถอดปลั๊กเราเตอร์นะครับเราเตอร์ Wi-Fi ถอดปลั๊กเราเตอร์ Wi-Fi ออกทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีก็ได้ จากนั้นก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ จะให้ดีก็ปิดโปรแกรม Mega Sync ด้วยนะครับ โอเค เมื่อ คลิกที่ part 1 part 2 part 3 part 4นะครับ ดาวน์โหลดให้ครบนะครับ เมื่อดาวน์โหลดครบแล้ว ก็หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลุมดำคลิกขวา Extract here นะครับ แตกไฟล์ เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มา ถ้าใครไม่ทัน ก็ย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะว่า แอดมินค่อนข้างจะ ใช้เวลาในการอัดเร็วนิดนึง โอเค เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ตัวเกมนะครับ เปิดตำแหน่งติดตั้งแฟ้ม <coughs> จากนั้นเข้ามาที่ Content PES Professional Stadium Premier League จากนั้นเลื่อนลงมา Old Trafford Manchester Edition นะครับ Old Trafford Manchester จากนั้นคลิกขวา ลบไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลย โอเค Premier League จากนั้นเลื่อนลงมา สนาม Old Trafford นะครับของแมนยูคลิกขวาแล้วลบไปเลยนะครับ เมื่อลบเสร็จแล้ว ให้เรากลับออกมา ให้มันอยู่ที่หน้าตัวเกม หน้านี้นะครับ ให้กลับมาอยู่หน้านี้นะ โอเค เลื่อนเก็บไว้ก่อน จากนั้น ให้เราเปิดโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราแตกไฟล์มาเราเปิดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นให้เราคลุมดำ คลุมดำ ลากมาวาง วางที่ว่างนะครับนะวางที่ว่างๆนะจะไปวางโดนโฟลเดอร์อย่างนี้นะ บางคนวางโดนโฟลเดอร์อย่างนี้นะ สรุปมันก็ไม่อัปเดต โอเค วางที่ว่างนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่แน่ใจ คลิกขวา คัดลอก แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็เลือกวาง แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้ว หลังจากลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเปิดเกม โอเค หลังจากนั้น มาที่ Other นะครับ กดยัด Edit Option File Setup กดโอเค จากนั้นยัดไฟล์ใหม่ ไฟล์ list ใหม่นะครับ แล้วก็ เรียงตามนี้เลย ปกติไอตัวนี้มันจะอยู่นี่นะครับ เลื่อนขึ้นมาอยู่บนสุดนะครับ แล้วก็เรียงเหมือนเดิมเลย generate ไป โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ